ย่นมาแล้วย่น ถนนย่นมาแล้วจ้าอ่ากับ Volks Scirocco นะครับ บอกเลยคันนี้จัดหนักจัดเต็ม stage สองบวก สามร้อย ม้า และราคาของแต่งฮะ ล้นราคารถไปแล้ว เกือบเท่าตัวรถไปแล้ว มันคุ้มแค่ไหน มาดูกันเลยดีกว่าคันนี้มาไฟหน้าของเจ้าคันนี้นะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับผม part ชุดแต่ง Scirocco R เท่ๆแบบนี้ทั้งคันเลยนะครับ ลิ้นก็เป็นลิ้นคาร์บอนมาให้แล้วนะครับ แต่ก่อนจะไปดูด้านข้างเดี๋ยวเราเปิดดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะฮะเปิดความแรงของเขาคันหน่อยดีกว่านะครับ stage สองบวกก็ต้องมีนี่เลยนะครับ หัวฉีดแต่งแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับกรองแผ่นกรองอากาศของเขาก็เป็นของ บี เอ็ม ซี เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูดอากาศโฟโฟแถมยังใช้ตัวห้องกรองเดิมแบบนี้แรงแน่นอนนะครับผม และเขาได้จูน อี ยี่สิบ มาให้แล้วนะครับ ใช้น้ำมันประหยัดประหยัดกันเลยนะฮะค้ำโช้คก็เป็นของ Ultra Racing อีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะฮะโช้คให้มาพรีเมียมจริงๆนะครับ เค ดับเบิลยู วี สาม ด้วยนะครับ มามาต่อที่ล้อดีกว่า คันนี้ล้อเป็นล้อของ ProDrive นะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ มาพร้อมกับเบรก Brembo สีแดงแบบนี้นะฮะ เมื่อกี้เบรกแล้วโคตรดีทุกคน มา กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้ใช้งานนะครับ ด้านข้างนี่ Scirocco สวยยาวสวยนานสวยเป็นตำนานต่อไปแน่นอนนะครับ และที่เราเห็นกระจกเป็นสีเขียวๆแบบนี้วีคูรอบคันนะครับทุกคนอ่าวิ่งหลังของเจ้าคันนี้เป็นของแบรนด์ Vertex นั่นเองเท่มากๆเลยนะครับ ท่อเขาก็มีการเปลี่ยนมานะครับ เป็นของ J Design นะครับผม เปิดฝาท้ายขึ้นมาให้ชมกันหน่อยดีกว่านะครับ พื้นที่การเก็บของของเขาเป็นอย่างไรบ้างบอกเลยว่าลึกมากๆ สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้แน่นอนนะครับ รถพ่อบ้านเหมือนกันนะคันนี้เออ เปิดมาด้านในนะครับ Scirocco เป็นไง ข้างในสีชาเย็นนะฮะ ช่างเป็นรถพ่อบ้านจริงๆนะครับ เรียบหรูมากๆนะครับ แผงประตูคอนโซลกลางนะครับ ให้เป็น two-tone มานะฮะ จอกลางของเขาก็เป็นจอ touch screen เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่เห็นไหมใช้งานได้ปกติด้วยไม่สึกไม่เสื่อมแต่อย่างใดนะครับ แอร์ด้านล่างก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ และไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างของเจ้า Scirocco อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นเกียร์ ดี เอส จี นั่นเอง เกียร์ที่ทำให้เจ้าคันนี้เป็นถนนย่นนั่นเองนะครับผม มาต่อที่ออปชั่นสำคัญต่อมาดีกว่านะครับ คันนี้มีซันรูฟมาให้ด้วยนะครับ เป็นม่านมือแบบนี้แล้วก็เปิดซันรูฟได้ด้วยซันรูฟไฟฟ้านะครับ เบาะคู่หน้าของเขาลืมพูดไปนะครับ เป็นปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะ ปรับได้ถึง สิบสอง ทิศทางกันเลยนะครับ และเบาะหลังของเขายังสามารถนั่งได้ด้วยนะ ความรู้สึกตอนนั่งเป็นอย่างไรบ้าง
มันนั่งสบายเบาะมันเอียงเห็นไหม
อ๋อ
องศานี่ไงแล้วก็เนี่ยเห็นปะช่วงช่วงเบาะข้างล่างเนี่ย
โอเค ยืนยันความเป็นรถพ่อบ้านแล้วกันนะครับ แล้วมาต่อกันอีกอย่างหนึ่งก่อนดีกว่านะครับ เป็นพวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตแบบนี้ มีหุ้มลายคาร์บอนพร้อมตัดตูดอะไรอย่างนี้ให้กระชับมืออีกด้วยนะครับ paddle shift มีมาให้ใช้งานนะครับ และเดี๋ยวเราไปสรุปราคาของเจ้าคันนี้ด้านล่างเลยปะและสำหรับราคาของเจ้าย่นคันนี้นะครับ สีขาวสวยๆแบบนี้ไม่ถึงล้าน สามร้อย ม้าไม่ถึงล้าน โช้ค เค ดับเบิลยู ไม่ถึงล้าน ล้อแม็กโปรไดเท่ๆ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท กับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะฮะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ข้างหน้านี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ เอช พี ซี สวัสดีครับ